Ryan Garcia ถอดแบบวิธีสู้มาจาก Oscar De La Hoya นี่คือไฟท์ปะทะ Floyd Mayweather
สังเกตได้ว่า Ryan Garcia มักจะรัวหมัดใส่คู่ต่อสู้ล่างสลับบนบางทีก็มาเป็นชุดๆเลย Ryan Garcia เขาอยู่ในสังกัดของ Oscar De La Hoya และนี่อาจเป็นไอดอลของเขาเดี๋ยวไปดูกันครับว่าออสก้าเดลาโฮยาเมื่อปะทะกับ Floyd จะเป็นยังไง
มาดูเทคนิคที่ Floyd ดวลกับ Oscar De La Hoya ว้าว แจ็บไปของ Floyd ครับโอ้โห เนี่ยการป้องกันตัวแบบที่ เอาแขนลงข้างหนึ่งเนี่ยนะครับ เป็นเอกลักษณ์แต่ Oscar De La Hoya คือ ดูการรัวหมัดรัวรัวรัวเนี่ย แต่ต้อง ดูให้ทันด้วยนะครับว่าเข้าเป้าไหม ดูการรัว ต่อยแต่ละทีเนี่ย คือมันสนุกตรงที่ เขามีหมัดชุดนะครับ De La Hoya แต่ Floyd ก็จะอาศัยลูกแม่นๆครับพอเผลอแล้วจิ้มพอเผลอแล้วใส่ เนี่ยถอยไป รัวเห็นไหม รับมือยากนะเจอสไตล์โอ้นี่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 อ่ะอีอ่ะ โดนแต่ละที หลายหมัดเหลือเกินอ่ะ โอ้โห Floyd เนี่ย Floyd ต้องใช้ทักษะป้องกันตัวสูงมากนะครับเพราะว่าเจอ ดูแบบ De La Hoya เนี่ย โอ้ยโดน โอ้ยได้ยังรัวไม่อยู่ดิขนาดโดนนะ รัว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  เป็นการพากที่ยากลำบากนะ เพราะว่าไม่ใช่ขวาไม่ใช่ซ้ายแต่มันมาปึ๊บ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 เนี่ยดูดิปึ๊บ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  Floyd Floyd ต้องอาศัยลูกป้องกันตัวแล้วก็ กินเนี่ย ด้วยหมัดแบบ แม่นๆนะครับนี่โอ้โห หลบได้หลายหมัดนะแต่มันก็มีหมัดที่ แหมเหมือนจะโดนอ่ะ เนี่ย อัดไป เนี่ยเทคนิคของ Floyd เนี่ย โอ้โหว่า Floyd ล่างสลับบนแต่ De La Hoya ล่างสลับบนโคตรเยอะเลย เนี่ย เข้ามาเข้าโอ้ย หมัดขวาของ Floyd เนี่ยร้ายจริงๆครับ คือ ผมเนี่ย เลือกที่จะดู Floyd เป็นเพราะว่า จริงๆชอบเจวันเทเดวิสด้วยนะแต่ว่า เดวิสเขากาดซ้ายไง ผมไม่ได้ถนัดซ้ายนะครับก็เลย ดู Floyd ก่อน โอ้ยรัวรัว อัดไปลำตัว แล้ว โอ้ย โอ้ยโดนนะเนี่ย ไม่จะโว้ยนี่อ่ะ เผลอไม่ได้นะเผลอโดนนะครับกับ Floyd อ่ะ De La Hoya ใช้เครื่องหมายการค้า เหมือนกาเซียไหมคุณว่า เวลา De La Hoya รัวหมัดเหมือนกาเซียละ เนี่ยกาเซียที่ชอบรัวหมัดแบบเนี้ย จับจับจับอือหือ โอ้ย ฟลอยเอาบ้างละรัวหมัดดีนะ จับโอ้ยโดนนะ เนี่ยโอ้ย จะมาแบบ จะกอดไว้แต่กอดยากนะเพราะว่าเขาดิ้น De La Hoya เป็นพวกดิ้นครับแล้วต่อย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 อยู่อย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายจะกอดเขาก็ต่อยต่อยต่อยอยู่อย่างเงี้ย โอ้โห ไม่ธรรมดานะ และผู้ชนะคือ
สปีดหมัดและการรัวหมัดอย่างรวดเร็ว คือเครื่องหมายการค้าของ Oscar De La Hoya ซึ่งในปัจจุบันเราจะพบเห็นวิธีการใช้หมัดแบบนี้ได้ที่ Ryan Garcia แต่แน่นอนลูกศิษย์ของทั้งสองฝั่ง ลูกศิษย์ Floyd ก็คือจูนเทเดวิสส่วนลูกศิษย์ของออสการ์นั่นก็คือ Ryan Garcia เพิ่งจะปะทะกันไปด้วยนะครับและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม